สวัสดีครับ พบกับฮีโร่ตัวใหม่วิชูแวค เป็นสาวน้อยธาตุไฟมาพร้อมกับกรงเล็บนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันว่าการใช้งานหรือลักษณะของน้องเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราก็เริ่มจากการใช้งานทั่วไปกันก่อน ซึ่งก็คือการโจมตีนะครับ อาวุธของเขาเป็นกรงเล็บก็คืออันในภาพนี้เลย ลักษณะการโจมตีของน้องก็คืออย่างนี้นะครับ จะเป็นการโจมตี สาม จังหวะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ข้อดีนะครับก็คือสามารถวาร์ปไปอัดได้แบบนี้ วาร์ปปั๊บนะครับ สามารถตีเป็นวงกว้างได้ แล้วก็สามารถวาร์ปไปในจังหวะที่หนึ่งที่สอง จังหวะสุดท้ายนี่ก็จะตีเป็นระยะไกลออกไปนะครับ ก็การโจมตีถือว่าใช้ได้นะครับ หวังผลได้เลยทั้งในการโจมตีทั่วไป การสู้ การโจมตีก็ถือว่าดีนะครับ นี่วาร์ปได้ด้วย แวบไปแวบมาแล้วก็ตีไกลแบบนี้ได้ ทำทำลายกลุ่มได้ดีนะครับ เพราะว่าการโจมตีเป็นกลุ่ม อ่ะ คราวนี้มาดูท่าไม้ตายกันบ้าง ท่าไม้ตายก็จะพุ่งเข้าไปแล้วก็ชกชกชกสามทีนะครับ ก็เป็นท่าไม้ตายที่ดูแล้ว บ้านๆดีนะครับ เข้าไปแล้วก็ปล่อยพลังตูมตูมตูมนะครับ ดูแล้วลักษณะตัวนี้ก็คือไม่อะไรเลย ใช้หัวมงอย่างเดียวนะครับ ลักษณะพื้นฐานเขาก็คือเข้าไปมง มง มงนะครับ แล้วก็ต่อท่าไม้ตายแบบนี้ ตูม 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 อ่ะ นี่คือลักษณะทั่วไป ข้อดีจากที่ลองใช้นะครับ ก็คือถ้าเอาไว้เก็บตัวอ่อนๆ หรือลุยด่านทั่วไปที่มันไม่ยากนะครับ ตัวนี้น่าจะช่วยให้ผ่านไปได้เร็ว เพราะว่าสามารถโจมตีเป็นกลุ่มแล้วก็รวดเร็วนะครับ ทำลายกลุ่มได้ดี แต่ข้อเสียก็คือ เป็นท่าประชิดทุกท่าเลย นะครับ ถ้าเจอตัวเก่งๆ หรือพวกบอส หรืออะไรหนาๆเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะไหวนะครับ ดูแล้ว คงจะยืนไม่ได้ หรือทำ damage ก็คงทำได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าต้องคอยหลบ เนี่ย นะครับ มันเข้าไปมันต้องไปชิดตัวเลย ถ้าจังหวะไม่ดีเข้าไปโดนบอสสวนกลับมานี่ก็เจ็บนะครับ แล้วตัวน้องเนี่ย heal ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยหม่งได้อย่างเดียว ส่วนท่าไม้ตายก็อย่างที่เห็นต้องพุ่งเข้าไปนะครับ กดผิดจังหวะปุ๊บอาจจะหน้าหงายกลับมาง่ายๆ แต่ถ้าใน arena อย่างที่หลายคนบอกนะครับ แน่นอนว่าน้องนี่พุ่งเข้าไปตบได้แน่นอนนะครับ หวังผลการเก็บคน หรือในโคโลเซียมก็วิ่งเข้าไปตบได้แน่นอน แต่มันมีข้อเสียของน้องที่สุดอย่างเห็นได้ชัดก็คือน้องเป็นธาตุไฟ ซึ่งโอกาสเจอมารีน่านี่ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราจะลุยโคโลหรือ arena แล้วเจอมารีน่าเนี่ย โอกาสสูงมากๆนะครับ ดูรวมๆแล้ว การใช้งานก็คง ไม่ค่อยดีนะครับ จากที่ผมทดลองมาเนี่ย คือน่าจะหลักๆคือ ตบลูกน้องอ่ะโอเคนะครับ ตบบอสก็คงไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเข้าไปหม่งบอสอ่ะ แล้วมันระยะประชิดเกินไป ในโคโลอารีนาก็หลักๆคือกลัวเจอมารีนานะครับ มันแค่นั้นเลย นอกนั้นคงไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ มาดูที่ status แล้วก็ skill ของน้องนะครับ ที่ ห้า ดาวเลเวล หกสิบสาม ปลุกพลังครบ พลังโจมตี ห้าร้อยแปดสิบสี่ ก็ถือว่า กลางๆนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำ พลัง หมื่นห้าพัน ก็ถือว่าไม่เยอะ Defense หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ถือว่าน้อยนะครับ มี Defense ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่สูงหน่อย คือจาก status ของน้องนะครับ ถือว่าไม่สูงเลยสักอย่าง โจมตีป้องกันพลัง ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆกลุ่มต่ำ ด้าน skill นะครับ จะมี Party Buff เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็พอช่วยเหลือน้องขึ้นมาให้ดูดีขึ้นมาได้ อาวุธประจำตัวเป็นกรงเล็บ ก็คือกรงเล็บในเกมตอนนี้ก็คงมีแค่กรงเล็บของน้องนะครับ ไม่มี choice อื่นแล้วล่ะ การโจมตีของน้องเนี่ยสามารถไล่ล่าเป้าหมายได้เป็นอย่างดี รวดเร็ว โจมตีเป็นกลุ่ม คือในการกวาดหรือในการโจมตีเนี่ยถือว่าท่าของน้องเนี่ยดีนะครับ ถ้าไม่ตาย สามารถใช้กับใครก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นอ ความสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยติดไฟแล้วก็ ลดพลังเท่ากับพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้ ปาร์ตี้เนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นธาตุไฟนะครับ อยู่ในปาร์ตี้ธาตุไฟเนี่ยพลังโจมตีของธาตุไฟเราจะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ นะครับ ก็อาจจะดีกับกลุ่มไฟ อ่ะ ตรงนี้ต่อไปนะครับ สุดท้ายความสามารถพิเศษของวิชูแวคตอน ห้า ดาวนะครับ ก็คือทำให้ศัตรูที่ไม่ใช่ธาตุไฟเนี่ยโดนสถานะเลือดออกจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าศัตรูเป็นธาตุไฟแล้วโดนสถานะเลือดออก มันจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นความสามารถที่ทั้งดีทั้งเสียนะครับ แต่ผลเสียมันจะน้อย เพราะเกมนี้มี หก ธาตุนะครับ โอกาสที่มันจะ damage เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้า ใน หก ก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วล่ะ ส่วนการใช้งานจริงๆนะครับ คงต้องไปอยู่กับทีมไฟเท่านั้น แล้วก็เป็นตัวรองให้บอทเล่น เพราะทีมไฟ เราจะต้องใช้พิษวิทย์เป็นตัวหลักเพื่อ ได้ heal ของเขานะครับ ธาตุไฟจะไม่มี heal พอดูจากความสามารถแล้วเนี่ยเหมือนกับจะเป็นตัว ต่อสู้ที่เป็นสนับสนุนให้กับธาตุไฟเป็นหลัก นะครับ เพราะว่าถ้าท่าไม้ตายพิษวิทย์ก็จะเป็นสีเขียวอยู่แล้ว แล้วพอตัวนี้เข้าไปก็จะเพิ่มความแรง เพิ่มความสามารถให้ แล้วก็ช่วย boost damage ให้กับธาตุไฟได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเอาไปใช้ กับอื่นๆ ดูแล้วไม่น่ามีประโยชน์เลย น่าจะใช้ได้แค่ทีมไฟนะครับ เพราะเอาไปเป็นบอทน้องก็จะพุ่งเข้าไปมง เวลาเจอบอสน้องก็จะคอยหลบเป็นหลัก damage ก็จะทำไม่ค่อยได้ แต่ถ้าอยู่กับทีมไฟเราอาจจะได้ buff ได้ท่าสนับสนุนมาช่วย ก็คือกรณีเดียวเลยตัวนี้เหมาะกับใช้ทีมไฟ โดยรวมตัวนี้นะครับผมให้อยู่ในระดับแค่ A เพราะว่าใช้งานได้น้อยจำกัดกลุ่มนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าในการปั้นเนี่ยถือว่าต่ำ ก็ใครที่ยังไม่เปิด ผมแนะนำว่าลองดูตัวอื่นๆดีกว่านะครับ ส่วนใครที่มีแล้วก็ทดสอบแล้วกันว่ามันเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ